สวัสดีครับผมพบกับผมสิโรจน์และ iTOOLMART ที วี นะครับ วันนี้เราจะมา test คีมล็อก SATA นะครับ ผลิตจากวัสดุ chromoly แบบ ซี อาร์ เอ็ม โอ นะครับ ดูภายนอกนะครับ รุ่น เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ด้ามจับก็ค่อนข้างที่จะสะดวกดีนะครับ นุ่มมือนะครับ ยางสีเขียวๆของ SATA นะครับ ก็จะให้ลักษณะที่นุ่มนะครับ ให้ตัวได้นะครับ ตรงนี้เขียน ยู เอส เอ Pad นะครับ ที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยครับ ก็คือการแบบ quick release ของเขาครับ ก็คือปกติแล้วเวลาเราจับคีมล็อกเนี่ย เราจะต้องคลายหรือว่ามันจะมีสปริงตัวเนี้ยออกมาเพื่อให้ตัวนี้คลายออกใช่ไหมครับ แต่สำหรับ SATA ตัวนี้นะครับ พิเศษมากๆ ก็คือเราสามารถคลายล็อกด้วยได้มือเดียวนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับ ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆ ปลายของคีมล็อกตัวนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบโค้งสำหรับจับหัวน็อตได้ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่จะชอบหรือว่าถนัดใช้งานแบบไหนนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยรู้สึกว่าการที่มีปากจับโค้งเนี่ยถือว่าดีครับ ดีกว่าแบบตรงนิดหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างอเนกประสงค์กว่านะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาจับล็อกตัวหัวน็อตดูนะครับ ตัวนี้นะครับ อืม ตรงนี้จับแล้วนะครับ พอผมขันก็ค่อนข้างแน่น ผมจะลองใช้ฟังก์ชัน Quick Release ของเขาดูนะครับ โอเค มือเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชม โอเค ง่ายมากๆเลยครับสำหรับคีมล็อก SATA ตัวนี้นะครับสำหรับ iTOOLMART ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับติดตามกันใหม่ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ และ Subscribe นะครับ